สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผมเชฟนะครับ ปี 06 นะครับ เครื่อง common rail นะครับผม มาชมกันครับ สวยๆนะครับใครอยากใช้งานนะครับคันนี้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องเสียงหนึ่งชุดนะครับ คันนี้นะครับ พิเศษคือเกียร์ออโต้นะครับผมของหายากนะครับ ใครหาใช้งานนี่สะดวกสบายนะผู้หญิงขับง่ายครับ ผู้ชายก็ขับดีนะครับผม ใครหาใช้งานนี่ครับโคตรสบายครับเกียร์ออโต้เครื่องเกียร์ดีครับรับประกันนะครับผม มีกล่องพ่วงหนึ่งใบนะครับพวงมาลัยนะครับผม วัด boost หนึ่งตัวนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ มองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับผม ภายในสวยนะครับ มีเครื่องเสียงหนึ่งชุดนะครับ ช่องแอร์สวยคันนี้สวยมากนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักครับรับประกัน จัดทรงหล่อๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ล้อขอบ 18 นะครับ e-band นะครับผม T37 นะครับ e-band ขอบ 18 นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีนะครับผม เดินทางไกลได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ Airbag ABS นะครับผม เครื่องดีมากครับคันนี้ใครหาใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ ชุดโอนชื่อบุคคลนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยตามอายุนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับผม ราคาเบาๆนะครับคันนี้ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สีแดงตรงเล่มนะครับผม ราคานะครับคันนี้เปิดอยู่ที่120,000นะครับ9,000 บาทนะครับ129,000 บาทเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างดีเลยนะครับ ไม่มีดังนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม ใกล้ไกลขอให้บอกนะครับ 129,000 บาทนะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ